สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง สุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้พบกับช่องบ่าวดุ่ยอีกแล้ว โอ้ย สั่นกระแทกกระดอเนี่ย นี่ก็กำลังขี่รถนะพี่น้อง กำลังเดินทางไปเที่ยว เพิ่นว่า โอ้ โอ้ นี่ก็
หลังนี่ใส่
แบบว่าไปเที่ยว แบบว่าแล้วงานอยู่เฮือน แล้วก็แบบว่าเพิ่นพาไปเที่ยว ก็บ่ฮู้ว่าเฮาว่าสิไปทางใดเนาะ เฮาก็แบบว่าบ่ได้ถามเพิ่นว่าสิไปเที่ยวไส นี่ก็มานำก็มีเสี่ยว ตามแบบว่าเสี่ยวฮักเสี่ยวแพงกันหั้นแหละ มาติดก้นกันตลอดว่าซั่น เฮาก็สิไปเบิ่งโฉมหน้าเสี่ยวเฮาเลยเนาะ นี่เฮาก็เดินทาง นี่ก็บ่าวเมย คนข้างๆ กับบ่าวดอน น้องสาวออน มานี่กับบ่าวแมนเองพี่น้อง
6 ปีขี้ฝุ่น
แบบว่า
ปากอะไรกันนี่
สุดแรงนะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าต้นทางเฮาสิแม่น ปลายทางเฮาสิไปทางใดเนาะ บ่แม่นว่าต้นทาง กำลังเดินทาง เดินทางไกลๆ จักว่าสิไปทางใด ได้ยินแต่เสียงรถ อ๋อ กกไม้เนี่ยใหญ่กว่า
ว้าว ว้าว ว้าว
โอ้ แบบว่าไงง่องเลยพี่น้อง อ๋อ สวนอุทยานธรรมชาติ แบบว่า โอ้ย ลงไปจอดตรงนี้ แบบว่าธรรมชาตินะ ลาวเที่ยวลาวนะพี่น้อง แบบว่าอยากไปเที่ยวเด้ เส้นทางเที่ยวมาแบบว่า เป็นทางเป็นภูเลยพี่น้อง เฮาก็บ่ฮู้ว่าจอดไหนเนาะ เฮาก็ถามไปเบิ่งว่าใกล้สิฮอดจุดหมายไปนะทุกคน นี่ ก็แปลว่าเห็นผู้สาวนะทุกคน
ไหน
นั่งแนมอยู่ไหน นั่งแนมอยู่ไหน ผู้สาวนะ เดี๋ยวยังก็บอกแม่น อ๋อ แต่ว่าขี่รถจักรนี่เห็นสิม่วน แบบว่าไปแบบ โอ้ย แบบ
อันนี้มีคุ้มเด้
อ๋อ ตอนนี้เฮาก็เข้าบ้านอิหยังเลยอันนี้
กายบ้านแล้วเข้าป่าแล้ว
เข้าป่าบ่ตัวนี้
เออ
อ๋อ เธอ แถวนี้อันใบไม้จนแดงบ่เนาะ อัน โอ้ย ขี้ฝุ่นโคตรหลายเลย แบบว่ารถใหญ่เที่ยวหลายนะทุกคน อ๋อ เห็นจิ่งปิ้งอยู่ทางกันเลย แบบว่าขี่รถเลาะ แบบจักสิเลาะฮอดไสเลย แบบว่าเลาะไปเรื่อยๆ จนน้ำมันเบิดเลยทุกคน เฮาก็บ่ฮู้นำโชเฟอร์เนาะ เพราะว่าโชเฟอร์เป็นคนบอก เป็นคนพาไป แบบว่าเฮามีหน้าที่ไปนำซื่อๆ อ๋อ สวนไม้เขาเจ้าหลายเลยแถวนี้ ถ้าบ่ได้รับอนุญาตห้ามเข้า โอ้ โอ้ย ดอกไม้โคตรงามเลย อ๋อ นี่บ้านเฮาบ่มีเลยแบบนี้นะ หายาก อ๋อ แบบว่ามาหาหนูเนาะ โอ้ย สุดยอดเลย เฮาก็สิไปเบิ่งข้างหน้าเนาะว่าหนทางมันไกลส่ำใด ก็แบบว่ายังจิ่งปิ้งเนาะทุกคนเอ้ย โอ้ บ่าวเหมยเจ้าคือหล่อแท้ ป๊าดโธ่ นี่แหละ คนหล่อของหมู่บ้าน บ่าวเหมย
โอ้
ป๊าดโธ่ หล่อเลยทุกคน อย่างหล่อเลยนะฮะ เฮาก็สิถ่ายให้เบิ่งวัด ใกล้สิฮอดจุดหมายปลายทางแล้วนะทุกคน
ถ่ายตัดตัดนะ
ตอนนี้ก็จักฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดเซว่าซั่น เซแก้งกอกพี่น้อง อ๋อ โธ่ ครั้งแรกในชีวิต เพิ่นพาเลาะ มื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อสันวันดีเนาะพี่น้อง ได้เลาะได้เที่ยว โอ้ย ธรรมชาติ ธรรมชาติ เลาะนะมื้อนี้นะ ถือว่าเป็นโอกาสดี ไปเลาะ แบบว่าเฮาก็สิได้มาเที่ยวชมเลยนะมื้อนี้นะ ทุกคนนะ แบบว่า แบบบ่อนนี้เป็นบ่อนดังที่สุดเนาะ ไปกันแบบว่ามาจอดถ่ายรูปอิหยังมาเล่น ก็เอิ้น อ๋อ ต้นตาลต้นตาล โอ้ ชื่ออีหลี ต้นตาลเอียง อ๋อ นี่ก็ครั้งที่สองของบ่าวดุ่ยนะ มาทางนี้ อ๋อ โธ่ มาเบิ่งทางนี้แฮง นั่น นี่ขายังลูก มาเห็นกลางคืนนี่งาม เห็นตั้งกลางหนทางก็บ่ได้ว่าต้นตาลเลยทุกคน นี่ก็เห็นแนวนี้นะ จะสุดเส้นทางนะ เดินทางไปฮอดไสก็แบบว่าไปเรื่อยๆ ทุกคน เฮาสิเลาะไปเรื่อยๆ เที่ยวชมธรรมชาติ เฮาก็สิไปลุ้นทางหน้าพุ้นเนาะ บาดนี้ก็แบบว่าบ่จักว่าสิ ตอนนี้ก็ลมแฮงแล้ว ตอนนี้มันแบบได้ยินแต่เสียงลมนะทุกคน โอ้ โอ้ มันต้องไหลลงเนาะ สิลายตาเด้อ ไปเบิ่งนำกันเนาะ ทางหน้าว่าสิมีหยัง อ๋อ มันความสูงเนาะ อ๋อ ว่าอิหยังวะ ว่าละเมาะบ่ อ๋อ อ๋อ ตอนนี้เฮาก็บ่จักว่าฮอดไสแล้วพี่น้อง แบบว่าไปเรื่อยๆ วงเวียนหยังอันนี้ วงเวียนกว้าง แบบว่าไปเรื่อยๆนะทุกคน บ่ฮู้ว่าต้นปลายทาง บ่ฮู้ว่าสิฮอดไส แต่ว่าจิ่งปิ่งเลยนะทางไปนี่นะ แต่ว่าเฮาบ่ฮู้จักเลยว่าเพิ่นสิพาไปทางใด เฮาก็ได้แต่นั่งอยู่นะทุกคน นั่งอยู่นะ ครั้งแรกในชีวิตเลยที่มาแบบนี้ อ๋อ ทางจิ่งปิ่งเลย เฮาก็ไปพ้อกันทางหน้าเลยทุกคน ว่าสิฮอดไสอีก
เฮ้ย
ฮอดไสล่ะพี่น้อง อันนี้นะ
พี่เมยเลย ขี่มอเตอร์ยืน
โอ้ อุ้ย อิหยัง ทางคือเป็นอันนี้วะ ขัวแบบใดวะนี่
โอ้ย เป็นตาย้าน
บ่เคยพ้อ บ่เคยเห็นพี่น้อง อ๋อ ตัวสายเซหยังเนาะ สุดจัดเลย ขัวแบบใหม่ว่าซั่น โอ้ย ฮ้อมแท้นี่ ครั้งแรกในชีวิตเนาะพี่น้อง บ่เคยพ้อ บ่เคยเห็น ป๊าด คือจั่ง โอ้ย สุดยอดเลย
นั่นแหละ
อ๋อ ขัวแบบใดวะ ป๊าดโธ่
ขับรถ
บ่เคยเห็นจักเทื่อนะพี่น้อง ขัวมันยังคือยาวปานนี้ บ่คิดว่าประเทศลาวสิมีขัวยาวปานนี้เลย เอ้า ผู้สาวพี่น้อง ผู้สาว เดี๋ยว พี่น้อง จุดมุ่งหมายของบ่าวดุ่ย
ผมเอาวิว
จุดมุ่งหมายของบ่าวดุ่ยก็คือสิแม่นมาฮอดนี่แหละมื้อนี้
มาฮอดนี่แล้วเนาะ ขัวเซซำซอย
มาฮอดเซซำซอยเพิ่นว่า เฮาก็สิมาเบิ่งทางลุ่มและก็ทางเทิงขัวเนาะ มันสิเป็นแนวใด นี่ก็แบบบรรยากาศทางเทิง จุดมุ่งหมายในมื้อนี้ แม่เพิ่นพามา หลังจากที่เสร็จงานในเฮือนแล้ว เพิ่นก็พามาเลาะ จนฮอดเซซำซอย เฮาก็บ่ฮู้จักดอกว่าเซซำซอยอยู่ไสอยู่ไส เพราะว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เฮามา และเฮาก็สิมาเลาะเบิ่งเนาะ
อ๋อ รถนี่มันต้องนั่ง มันจะมีฝั่งหนึ่งชะลอก่อน
แม่น นี่ก็ทางลุ่ม ลุ่มไป เซ ป๊าดโธ่ บ่เคยพ้อ บ่เคยเห็นจักเทื่อ จะกะอันแม่น้ำของเอาโลดนี่นะ นี่จักมันไปฮอดไสน้ำโตนี้ โอ้ย เป็นตาสิมาซุยเอาก้นกันแท้นี่ รถกะเที่ยวหลายแท้พี่น้อง ยาวอีหลีขัวโตนี้ ทันบ่ทันกะหลบเอาเอง
หลบบ่ทันกะโดดลงแต่ขัวเลยเนาะ
ป๊าดโธ่ เผื่อโดดลงไปฮอดนี่
กระโดดลงแต่ขัว
แม่น
คนเหล็ก
คนเหล็กบ่ ป๊าดโธ่ ความไกล ย่างจนขาล้าพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตของบ่าวดุ่ย นี่กะสิได้หลบรถก่อนเนาะ กะสิได้มาชมเบิ่ง โอ้ย น้ำนี่แบบบ่มีบกเลยเนาะ
คนประมาณศอกหนึ่ง คนเนาะ
แม่น
เสียวขนาด
เสียวสุดจัดเลย นี่กะบ่าวแมนเอง โอ้ย บ่เอาเด้
อ มาลืมเกิบนี่บ่ได้ได๋
บ่ บ่
มาแต่อาบน้ำโดดแล้วแต่ขัวว่าคนเกิบไว้อยู่
ป๊าดโธ่ บ่เคยพ้อ บ่เคยเห็นอีหลีพี่น้อง แบบสุดเซอร์ไพรส์เลยว่าซั่น แบบว่า
คือเป็นแนวนี้วะ แบบไม้มันคือมีหินจับ
เอา เขาจะเอายางหมากตอยมาราด เอาหินมาใส่ตะกี้ คาดว่าสิเป็นแนวนั้น เพราะว่าบ่เคยมาจักเทื่อ
เย็นขนาด โอ้ น้ำเลยนี่ มื้อแลงเฮามาบ่ยากเลย
ว้า
แต่ตอนนี้ไปฮอดบ้านประมาณ 80 หลัก
เกือบฮอด 100 พี่น้อง
เกือบฮอด 100 หลัก แต่ว่า ร
ถกะหลายหลายพี่น้อง เพราะว่าทางโตนี้มันเป็นทางสัญจร อันนี้เฮากะสิขอพักตามซอยพี่น้อง บ่เคยพ้อบ่เคยเห็นขัวใหญ่ และกะกว้างที่สุด มาฮอดนี่กะสิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า กะอย่าลืมเข้าไปติดตามรับชมช่องบ่าวดุ่ยเด้อพี่น้อง